พบกับชุดแต่ง wide body นะคะ ไฟหน้ามัสแตงนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปที่ 2 ค่ะของวันนี้นะคะ น้องอายค่ะ i for Review Channel นะคะ วันนี้พบกับสุดหล่อ หล่อที่สุดเลยนะคะ เป็นรุ่น XLT นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ จำหน่ายอยู่ที่ 857,000 นะคะ พบกับชุดแต่ง wide body ค่ะ เดี๋ยวไอจะพาลูกค้าชมนะคะว่าแต่งอะไรกับลูกค้าไปบ้างนะคะ และนี่ก็เป็นในส่วนของสุดหล่อค่ะ รุ่น XLT นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ จำหน่ายอยู่ที่ 857,000 นะคะ และเกียร์ออโต้ค่ะ จำหน่ายอยู่ที่ 902,000 นะคะ นี่เป็นชุดแต่ง wide body ค่ะ อันดับแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟมาแตงค่ะ จะมีไฟ daytime running light แบบนี้นะคะ โคมไฟค่ะ แล้วก็ไฟครีบฉลาม3ขีดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟตัว C ค่ะ แบบนี้นะคะ ข้างล่างมาจะเป็นไฟตัดหมอกค่ะ แบบนี้นะคะ ในส่วนของอักษรค่ะ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ Raptor นะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงค่ะ เราก็จะมี นายแบบนะคะ ยืนถ่ายรูปให้ด้วยนะคะ <laughs> ข้างด้านข้างค่ะ จะทำมาเป็นแบบโป่งออกมานะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นชุดแต่ง wide body เลยนะคะ ล้อแม็กค่ะ เป็นล้อแม็กยางมอนเตอร์นะคะ ลายก็ลูกค้าสามารถเลือกลายได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ บันไดข้างค่ะ เรามาแวะดูในส่วนของภายในแป๊บหนึ่งนะคะ ในส่วนของรุ่น XLT ค่ะ เกียร์ธรรมดา 857,000 นะคะ หน้าจอสัมผัส 8 นิ้วค่ะ เป็น cruise control นะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ ให้กำลังแรงม้าที่ 160 ค่ะ 385 นิวตันเมตรนะคะ ด้านหลังค่ะ เราติดราวหลังคาให้นะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ ไฟค่ะ เป็นไทยไฟท้ายอเมริกานะคะ แบบนี้เลย ครอบกระบะค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นครอบกระบะสีดำด้านนะคะ อักษร FORD สีแดงค่ะ กันชนท้ายค่ะ เปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นกันชนเหล็กนะคะของแฮมเมอร์ค่ะ ใส่ห่วงโอเมก้าสีแดงนะคะ ด้านนี้ค่ะ สามารถใส่ที่ลากจูงได้นะคะ มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ แบบนี้จ้ะ เซ็นเซอร์ถอย 4 จุดค่ะ ยังเหมือนเดิมนะคะ กระบะ liner แถมไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมด้านข้างค่ะ ของชุดแต่ง wide body นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสติกเกอร์ค่ะ Raptor แบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ อันนี้ให้ดูราวหลังคาชัดๆนะคะ มีไฟตรงนี้นะคะเผื่อลูกค้าออกไปแคมปิ้งนะคะ จะมีไฟ สวยงามมากนะคะ ดุดันมากเลยนะคะ นี้นะ รถคันนี้ค่ะ จะทำการส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ดุดันได้ใจมากนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ อยากแต่งดุๆแบบนี้นะคะทักหาน้องอายได้เลยค่ะ หรือว่าจะพบกับดอกเบี้ย 0% นะคะ น้องอายจัดให้ลูกค้าได้นะคะ ส่งมอบต่างจังหวัด หรือลูกค้าจะมารับที่โชว์รูมก็ได้นะคะ แบบนี้เลย เท่ดุดันแบบนี้ ให้ดูมุมด้านข้างนะคะ เหมือนเดิมลูกค้าท่านใดสนใจ ซื้อสดเซ็นไฟแนนซ์นะคะทักหาน้องอายได้เลย น้องอายแปะลิงก์ Line ID นะคะไว้ท้ายคลิปค่ะ ฝากกดติดตาม YouTube นะคะ แล้วก็กดติดตามเพจค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องอายถ่ายคลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ